คดีนี้ไปดูวินมอเตอร์ไซค์กับเสียงเฮที่เข้าตาตำรวจ
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทสุริยันสุมาลีรองสารวัตรจราจรสน.กันเข้าเวรอยู่ที่กู้ภัย
คุณตำรวจอยู่ที่ป้อมก็ปกติมากล่ะ เฮ้ยเสียงเฮมาจากวินมอเตอร์ไซค์ว่ะเฮ้ยเฮอะไรกันเนี่ยฮะ
พวกนี้เอาอีกแล้ว ช่วงโควิดลูกค้าน้อยเฮ้ย
เอา
ตั้งวงเล่นการพนันอีกแล้วมันต้องจับให้เข็ดเลยไปไปไป
เอาเอาเหรอเหรอเฮ้ยเออจริงนะเนี่ยชอบเล่นกันซะด้วยงั้นก็ต้องจับแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ใจเย็นดิ
จับพวกผมเรื่องอะไรครับ
ก็พวกเองเล่นการพนันไงเนี่ย
เฮ้ยผมไม่ได้เล่น
ปฏิเสธตามสูตร
แล้วเมื่อกี้ทำอะไรกัน
ยกกุญแจขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใครได้มันก็ได้ไง
นั่นไงการพนันชัดๆเลย
นี่ไงพนันเลยเนี่ย
ไม่ได้อะไรแล้วจะทำอะไรก็การพนันทั้งนั้นแหละไม่ได้ช้างได้ม้า
เออ
ก็การพนันน่ะ
ก็ได้นี่ล่ะ
ได้
กุญแจรถอะไรวะเนี่ย
กุญแจรถ
ก็ผู้โดยสารคนเนี้ย มาทีไรนะไม่มีใครเขาอยากไปส่งเพราะไปส่งทีไรนะยางจะแบนเลยก็ดูตัวเขาดิ
ฮะ
ใครอยากไปส่งเนี่ยพวกผมก็เลยใช้วิธีจับฉลากเสี่ยงทายโยนกุญแจขึ้น ใครจับได้กุญแจกันไหนคนนั้นต้องไป อย่างนี้เรียกการพนันไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เรียกจ้ะ
ฮะ
เอาไอ้ชิบ จะเถียงกันอีกนานไหมเนี่ยจะให้กูไปกันไหนเนี่ย
โอ้โหมาอย่างใหญ่เลย
ใครได้วะ
พี่ได้ไงพี่ไง
ฮะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหแจ็คพอตแกเป็นคนได้ไง
กูได้กูได้โอ้โห กูต้องมาส่งแล้วเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าโอ
คนโชคดีก็งี้แหละ
้ยมึงจะช็อตทำไมมาเนี่ย
ป้าโอ้โห โอ้โหโอ้ยโดนโดน
ไปโอ้ครับครับ
โอ้ยพอคนโชคดี แต่เนี่ยไม่ใช่การพนันจริงนะถ้าเป็นการพนันก็ต้องเป็นการพนันที่ไม่มีใครได้มีแต่คนอยากเสียเพราะได้แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
ยินเสียงเฮฮาเสียงเฮ้เฮ้ไอเราก็มองไปดูมันทำอะไรที่หาของกันอ่ะเห็นแล้วมันบอกว่าพี่ไม่เห็นเหรอนู่นเขาเดินมานู่นผู้หญิงคนนึงอ้วนมากเลยก็เดินมาเขาบอกว่าอ๋อ มันคือแบบ ไม่มีใครรับอ่ะมันเกี่ยงกันอ่ะใครก็ไม่อยากไปเพราะเขาอ้วนมากอ่ะ สุดท้ายก็เลยเอากุญแจมารวมกันแล้วโยนขึ้นตกลงมาแล้วก็ ให้หากุญแจคนที่ได้ต้องไปส่ง
เจ๊ลูกค้าคงคิดในใจว่าแหมถ้าเปลี่ยนจากเสียงพวงกุญแจมาเป็นเปลี่ยนพวงมาลัยก็คงดีนะ ว่าไหมพี่วิน
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทสุริยันสุมาลีรองสารวัตรจราจรสน.คลองตันเจ้าของเรื่องเกี่ยงกันรับผู้โดยสาร